ที่โต๊ะเครื่องสังเวยนะครับตามผลไม้ รอเรียนเชิญแม่ครูที่หน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงก่อนนะครับ ได้ปูก็ตอบดอกไม้ แล้วก็เสร็จพิธีตรงนี้แล้วค่อยเข้า เริ่มพิธีลำดับต่อไป
เดี๋ยวว่าจะไปครับพอดีแล้วห้องครับ
จากแม่ครู จะประกาศ ครับเครื่องบวงสรวงเสร็จก็จะเป็นโปรยข้าวตอกดอกไม้ ลำดับที่สองเสี่ยจวนสารีโท ลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญคุณสงวนสารีโทครับ ลำดับที่ห้าคุณเอกชัย พวง ธัญญา ลำดับที่หกคุณวิไลวรรณพวงกัญญา เรียนเชิญครับ ลำดับที่เจ็ดคุณนิกรดงเล็ก ลำดับที่แปดคุณบุญมากมณีใส ลำดับที่เก้า คุณประไพมณีใส ลำดับที่10คุณอรุณโรจน์นาคิน เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธี วางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรม วัดมารวิชัย โดยผู้เป็นประธานมีคุณแม่ครูหอมหวนสาลีโท พร้อมคณะขอเรียนเชิญที่แท่นวางศิลาฤกษ์ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญคณะนะครับมีคุณพ่อสาธิตมีเสี่ยจวน มีคุณสมุนคุณเอกชัยคุณวิไลวรรณคุณวิกร คุณบุญมากคุณประไพคุณอรุณโรจน์ ขอเรียนเชิญนะครับญาติธรรม กัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน หลักเป็นมงคลฤกษ์ ขอเรียนเชิญคุณแม่ครูหอมหวนสารีโทพร้อมคณะญาติธรรมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์สมณศักดิ์9รูปเจริญชัยมงคลคาถา ขอกราบอาราธนาและขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ยันโต โพธิยา
ของกองราคานะครับจับด้วยกันนะครับ
สา ยา นันติวะตันโนเอ วังโต วิจโย มิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปาน สิเสปตวิโภกะเร อภิเส สัพพพุทธา นาคา ปะโมทติสนาคาตังสุมา สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุ
ข้าวตอกดอกไม้
ตังพระมจา กายกาม วาจากาม ปะทา
เชิญทุกท่านนะครับ
ปะ มโน ปณิทิเต ปะตังกินาปะตัง นิกาตวานะลา ต เต ปะ ตากิ
ะสีสะธรรมบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้ารุ่งเขาเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่ตกบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ผู้อนันตลูกขอบารมีเดชล่างน้ำใจ ขอลำถวายวันเป็นคำร้องที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากกาวกลางเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ของบาดาลสืบนานมา จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนี้คือแดง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้รับรู้ เป็นผู้เพียงดอกไม้บายสีแต่งามเราหวง ขอให้องค์นาโค เปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ล่ำได้นะครับเด้ออยู่หน้าร้านก็ล่ำได้ครับ ให้ได้โชคได้หมานนำกัน
มาขอกราบสบาย แย่งเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าวในบ่อ พญานาค สาธุ ขอให้สุขียาติ ก็มาทาบารมีทุกพระองค์ ขอ ตัว แห่งไตตั้งมาดังขอให้ตาทั้งตอนดูตาไทย ขอวันที่ไทยที่นุนบันดาล ผู้คนใจให้ตา ขอการสร้างมัน อนันตนาคราชใหญ่ผู้คุยไม่ให้ ไปของมา ผู้ว่าหมายสีผู้นี้หากให้ยานาคสัตตาผู้ ก็ให้ผู้สียาสิ ก็ ภาบารมี จงน้อม น้อม เป็นรำบวงสรวงปู่ย่าค่ะ ปู่อนันตนาคราช อีกงดงามก่อนทำของแม่ผู้หอมหวน ร้องเองแต่งเองเนาะค่ะ คดีพ่อก่อนมาที่ยินสาธิตลองจันทร์นะคะได้เลย ค่ะมีที่บักแตงโมมาแก่ห่วงมีไข่มีปลาทูนะคะ ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างใจเย็นๆที่แม่เด้อ แม่ก็เพราะว่ามีไว้ สงสัยสิได้รางวัลใหญ่อยู่เนาะแม่เนาะ ค่ะสาธุค่ะ ดูผ่านไปนะ